เราคลิกเอกสารนะคะที่ส่งมาให้ทางไลน์หรือทางเฟซนะคะ เอกสารก็จะออกมาแล้วมีรูปเสาอากาศตรงนี้ค่ะ แล้วให้มาตรง Save to File ค่ะ มาตรง Only My iPad หรือ iPad ของฉันนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย แล้วให้มากดตรง Save ตรงนี้ค่ะ มาดูไฟล์ของ iPad iPhone มีนะคะ ปากกาตรงนี้ค่ะ ให้จิ้มรูปปากกานะคะ รูปปากกาเนี่ยเราสามารถให้เขาอยู่ข้างบนก็ได้ ข้างล่างซ้ายขวาได้เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ถ้าเขียนเนี่ย ก็ให้เลือกสีนะว่าจะเอาสีอะไร จะเอาหัวเล็กหัวใหญ่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คุณกอไก่ขอไข่แบบนี้นะคะ วันที่ไม่ต้องลงนะคะ ถ้าเราเขียนผิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ มาจิ้มตรงนี้แล้วก็เครื่องหมายไปกลับ จากนั้นให้กดดันค่ะ แล้วก็กดอีกทีนึงนะคะ เลื่อนขึ้นมาแล้วก็กดตรงปากกาตรงนี้นะคะ เขียนชื่อค่ะกอไก่ขอไข่นะคะ ก็ให้กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกก็จะเห็นว่าสามารถเซ็นชื่อได้ แล้วก็เขียนตัวอักษรได้ให้มาตรง text นี่นะคะ text มันจะวางไม่ตรงจุด เราก็เลื่อนลงมาเอามือวางแล้วก็เลื่อนนะคะ เราสามารถขยายให้มันใหญ่เล็กได้ค่ะ เนี่ยมันจะพอเอาจิ้มตรงที่ text เราก็มาตรง edit หรือว่าแก้ไขนะคะ ก็เป็นนางสาว นางสาวกอไก่ขอไข่ นามสกุล AIA แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ ให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนให้มันอยู่ในกรอบได้นะคะ เขียนก็ได้เนาะสำหรับคนลายมือสวยนะ แล้วถ้าต้องการเซฟนะคะ ก็กดดันเนี่ยค่ะ ดันเขาก็จะเซฟไว้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะส่งเข้าแอปต่างๆได้นะคะ โดยกดตรงเสาอากาศเนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องการลบเราก็จิ้มค้างไว้นะคะ จิ้มค้างไว้ จิ้มค้างไว้เบาๆนะคะ ถ้าจิ้ม2ครั้งก็จะกลายเป็นว่าเปิดอ่านเอกสารค่ะ แล้วก็กด Release ไป เปิดจากใน Facebook นะคะ เมื่อคลิกไฟล์ที่ส่งให้อะค่ะ ลูกศรเสาอากาศเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ข้างล่างขวามือนะคะ เพื่อนไม่เจอคำว่า Save to File ก็ให้เลือกเป็น Open in Safari นะคะ ก็จะมาหน้า Safari ค่ะ จากนั้นก็ให้กดเลือกตรงลูกศรเสาอากาศตรงนี้ค่ะ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเจอคำว่า Save to File รูปไฟล์แบบนี้ค่ะ ให้เลือกตรง Save Only in my iPad นะ สามารถโหลดไฟล์สีฟ้าๆนี่ได้จากใน App Store เขียนก็ได้นะคะ นางสาวกอไก่ขอไข่ AIA ถ้าลายมือสวยนะคะอามิโก้นะคะ จังหวัดก็กทม เบอร์โทร 0866735499 หมายเลขบัญชีเนี่ย หน้าบุ๊กแบงค์เนาะใช้ของธนาคารกรุงศรีค่ะ อากรสแตมป์นี่ 15 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมบัตร 300 เท่ากันนะคะ อันนี้ผู้ชวน รหัสตัวแทน 278985 ลายเซ็น เราต้องการกลับรายการเราก็กลับตรงนี้นะคะ ใครชวนก็ได้ค่ะ บริษัทให้รางวัลทุกคนที่ชวน เซ็น วันที่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะนี่ลายเซ็นผู้บริหารหน่วย เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
Yeah. I put on for my city, you know I always. Yeah. I put on for my city, you know I always.